เรามาแปรงฟัน ที่แวเปโดนเวทอีเตอร์ทูเวทเอสโซฟาเพแม้กระทั่งพีก็ไม่ใช้น้ำที่เปลืองเพื่อซักถุงมือถุงเท้าของเรา
เหลือเชื่อและมหัศจรรย์จริงๆ สำหรับน้องแจนอายุ เจ็ด ปี เด็กสาวอัจฉริยะที่สามารถอ่านภาษาต่างๆ ได้ถึง ห้า ภาษา ได้แก่ ไทย อังกฤษ จีน ญี่ปุ่น และเกาหลี โดยไม่ได้เรียนมาก่อน
ครับคุณผู้ชมครับเชิญมาคุยเช้านี้นะครับเราจะคุยกับน้องแจนนะครับระพีพรเบนขุนทดพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่นะครับน้องแจนข่าวล่าสุดมีข่าวดีนะครับมีโรงเรียนที่รับน้องแจนเข้าไปเรียนแล้วนะครับแต่เราเชื่อมั่นนะครับว่าศักยภาพของน้องแจนเนี่ยน่าจะได้อะไรที่ดีกว่านี้นะครับสวัสดีทั้งสามท่านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น้องแจนนะครับระพีพรเบนขุนทด
สวัสดี
คุณแม่เพ็ญศรีอินทเนศและคุณพ่ออ่อนศรีเบนขุนทดอ่าสวัสดีค่ะน้องแจน
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัส
<laughs> สวัส
ะ
ดีค่ะ
ดีค่ะ
นี่ออกทีวีครั้งแรกเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไหมลูก
ตื่นเต้นอยู่เนาะ
ตื่นเต้นกำลังสนุกสนานกับหน้าจอพรีวิวของเรา
ครับผมน้องแจนอายุ
ค่ะ
เจ็ด ปีนะครับเป็นเด็กสาวที่สามารถอ่านได้ถึง ห้า ภาษาข้อมูลผมไม่ผิดใช่ไหม
ครับ
ห้าภาษานะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ภาษาอะไรบ้างครับ
ภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ภาษาเกาหลีค่ะ
โอ้โห
แล้วเคยวัด ไอ คิว
ก็เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ
ครับ
ก็มีผู้ใหญ่เขาแนะนำว่าเอาน้องไปลองวัด ไอ คิว ดูไหม
ครับ
ลองไปทดสอบดูไหมว่ายังไงอะค่ะ
ค่ะ
ได้ ไอ คิว เท่าไหร่ครับตอนนั้น
ตอนนั้นสองร้อยประมาณสองร้อยสี่สิบอะค่ะ
อืมไปวัดที่ไหนครับ
ค่ะ
ที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์นะคะ
ไปที่โรงพยาบาลเลย
ค่ะ
ค่ะ
จุดเริ่มต้นที่เมื่อกี้เนี่ยผู้ใหญ่บอกว่าให้ไปวัด ไอ คิว เนี่ยมันเริ่มจากอะไรเราเราสังเกตเห็นอะไรในตัวน้องแจนถึงไปครับ
ค่ะก็คือน้องน้องจะสนใจอ่านหนังสือแบบจะสนใจทุกชนิดที่อยู่รอบรอบด้านนะคะว่าเป็นหนังสือชนิดไหนก็ชอบ
ค่ะ
ชอบไปหมดทุกชนิดอะค่ะ
ค่ะ
เห็นตัวอักษรหรือเห็นอะไรที่อยู่รอบๆตัวเห็นก็จะจะอ่านอ่านทั้งหมดอะค่ะ
เรียนรู้ตลอด
เรียนรู้ตลอดแล้วหนังสือที่เป็นวิชาการหรือหนังสืออะไรน้องก็จะชอบคือคือเห็นที่ไหนก็จะหยิบมาอ่านทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วพอคุณแม่เห็นว่าลูกเราเนี่ย ไอ คิว สองร้อย กว่า รู้สึกไงคะตอนนั้น
ก็รู้สึกว่าเอเราจะทำยังไงยังไงดีเนาะเพราะว่าคุณแม่ก็ไม่มีประสบการณ์ทางด้านนี้แล้วก็ ไม่ไม่เข้าใจว่าจะทำยังไงกับน้องดีก็ก็ขอคำแนะนำจากคุณหมอจากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ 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 ตอนนั้นคุณหมอแนะนำว่ายังไงบ้างคะคุณแม่
อืม
ก็คือ ให้ให้ดูแลน้องแบบว่าเป็นพิเศษหน่อยอย่าง
ค่ะ
ครับ
เงี้ยค่ะ
อืม
อืมเนี่ยนะครับเดี๋ยวให้น้องแจนอ่านให้ดูหน่อยได้ไหม
นั่นแหละค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
นะคุณแม่
แจนลองลอง
อ้าว
หยิบมาสักเล่มหนึ่งว่า
ค่ะ
เราจะทำยังไงก่อนดี
ต้องต้องอ่านภาษาอังกฤษก่อนลูก
อ่าคนเก่งนะคะ
อ่าน้องแจนครับ
อ่านเสียงดังๆลูก
อ้าวหนูจะอ่านเรื่องอะไรดีคะ
คนไทย
เรื่องเรื่องตอนไหนดีนางฟ้าขี้ลืมนะ
ตอนไหนดี อ่าค่ะได้ค่ะ
เออ เอาเลยนางฟ้าขี้ลืม
อืมอันนี้
อ่าค่ะ
story อ่ะอ่า
อ้าว
อ่านอ่านเป็น
โอเค
อ่านเลยค่ะอ่านอ่านเลยค่ะ
ภาษา
เธอขี้ลืมที่สุดรู้จักพูด
ค่ะ
นางแพร แม่ราชินีไม่อยู่รัดน้ำแดก
อ่าน
ค่ะ
หรือดีเลเตเตเลดีเซเปเซเฮสิกปีเทม
อ่านภาษาอังกฤษค่ะลูก
อ่านอ่านดีๆที่ลูก
อ่าภาษาอังกฤษ
เสียง
อ่ะอ่ะ
ครับ
ดังๆค่ะ
อ่านอ่าน
The the fair H I I I we have the fairy parade manager.
ค่ะ
อืม
อ่านเสียงดังๆลูก
แล้ว สิอ่าแล้วต่อต่อถึงตรงไหนแล้วคะอ่าแล้วค่อยแปลลูก
เสียงดังๆแล้วก็เสียงชัด
I am going to make it up to the very queen said. Really, I am going to organize the best fairy bell ever.
อ่าเดี๋ยวผม
ค่ะ
The
ขอดูหน่อย
อ่ะ พลิกให้คุณผู้ชมดู
the red hop ho ho
ที่น้องแจนเพิ่งอ่านคืออันนี้นะ
said the fairy lead coming up behind him.
ค่ะค่ะ
อื
Him.
ม
เขาจะ
You can.
จะไม่มอง
ค่ะ
อืมนี่คุณผู้ชมที่อ่านเมื่อสัก
อ่ะ
You can.
ครู่นะ
ค่ะ
คือเสียงน้องแจนอาจจะอาจจะยังเล็กอยู่นะครับแต่เมื่อ
ค่ะ
ค่ะ
สักครู่จะได้ยินว่าน้องแจนอ่านว่า I'm going to make it up to the fairy queen
ค่ะ
อืม
คือเขาอ่านถูกหมดเลย แต่เขาพยายามดัดเสียงให้เป็นการ์ตูนเหมือนใน
นี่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 
นางฟ้าขี้ลืมอืม
ใช่ น้องแจนอ่านใหม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
ไหมลูก น้องแจนดูในจอนะ
อ่านอ่านชัดๆค่ะ
ดูในจอนะ
ค่ะดูในจอ
น้องแจนจำได้ด้วย
อ่าดูในจอค่ะ
อ่าเดี๋ยวให้กล้องจับมาที่จอนะครับ
ค่ะ
กล้อง
อ่าเดี๋ยว
ๆไม่ไม่
จับมาที่
อย่าเพิ่งค่ะไม่ค่ะ
ไม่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 
ที่ที่ผมถืออยู่นะครับอ่าน้องแจนดูในจออ่านสิลูก
อ่าน อ่านนู่นค่ะ อ่านชัดๆนะคะคนเก่งเดี๋ยวคุณแม่
อ่าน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 นู้นก่อนลูก
อ่านใน
อ่าน
ให้ให้หนังสือ
จอลูกอ่า
In the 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 fairy queen said, "Daddy, I am going to organize my best very well ever."
ชัด
นี่คือเขาอ่านถูกต้องหมดเลยอะ
เอออ้าวอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งเอออันนี้ อ่า อันนี้นะครับ อันนี้นะครับ
ๆชัดๆค่ะลูกชัดๆ
อันนี้อ่าน้อง แจนอ่านสิครับ
Who the fairy little in flying hello in the flower market Lily, I can see you where setting out.
นี่คืออ่านถูกต้องหมดเลย
อืม
แต่เมื่อกี้ตอนแรกที่คุณแม่ให้อ่านและที่น้องพูดออกมาเป็นภาษาไทยคือ น้องประมวลออกมาเป็นคำแปลหมดแล้วโอ้โห
ค่ะ คือน้องจะเป็นคำแปลให้ค่ะอย่างนี้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ สุดยอดเลย คุณผู้ชมอยากรู้จังน้องแจนเมื่อกี้ที่น้องแจนอ่านเป็นภาษาอังกฤษมันแปลเป็นภาษาไทยว่าไงคะเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะลองอ่าเล่าให้ฟังสิคะว่านางฟ้าเป็นไงคะ
เล่าให้ฟังหน่อยลูกภาษาไทย
อ่าสรุปว่ายังไงคะนางฟ้า
เล่าเล่าภาษาไทยก่อน
นางฟ้าขี้ลืมเป็นไงคะ
นางฟ้าขี้ลืม
อ่าสรุปให้ให้ฟังสิคะ
สรุปให้ฟังก่อน
ภาษาไทยอะค่ะ
ภาษาไทย
ที่อ่านไปว่ายังไงคะ
อ่ะอ่ะขอดูขอดู
อ่า ลองดูนะ
ใช่แล้ว
เอออ่ะ อ่าค่ะ
อ่าลองอันนี้สิ
อ่ะ
นี่
นี่นี่นี่
อ่าสรุป
อ่า ดูในจอนะคะ
สรุปค่ะอ่า
ดูดูดูจอ
น้องแจนดูในจอ
สรุปค่ะ
อ่า อันนี้นะคะ
อ่านางเป็นไงคะ อ่า
วางค่ะ
เออสรุปภาษาไทยค่ะว่า
อันนี้นะแป๊บนึงนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวดูในจออ่า
อ่าค่ะ
อ่ะดูใน
อ่าแล้วดู
Little Planet in the
จอนู้น
ภาษาไทยค่ะ ภาษาไทย
Keeper and send me the ตอนนี้ภาษาอังกฤษก่อน The weather ที่
เออภาษาอังกฤษ
อ๋อเมื่อกี้
ที่จะ
ก่อนก็ได้
คนละหน้ากันที่ว่า
เซเซดินเนเนเวอร์ไวฟอร์ตีไอฮอตตี
ค่ะ
เอาเสียงดีๆที่ลูก
แบดแฟรี่
อ่า
อ๋อทำไมคะ
แปลว่าไงคะลูก
แปลว่าไงลูก
แปลภาษาไทยค่ะ
แปลแปลภาษาไทยว่าไงนะ
ไม่ได้แปลเลย
เอาดูดูดูแปลเป็นภาษาอ่านเป็นภาษาไทยลูก
ผู้ชม
แปลภาษาไทยสิคะ
อ่านอ่านอ่านเป็นภาษาไทยก่อน
ขอภาษาไทย
แปลว่าอะไรคะภาษาไทย
ผู้ผลิตรายการนะ
ไม่ใช่ค่ะลูก
ไม่ใช
อ๋อ นี่เขา
่
ไม่
อ่านอ่านคำอื่นอยู่
เอ็กคิตัน
ค่ะ
ค่ะ
ฮิตอเชโยเชโซ เอเอเอ
คือน้องจะไว
เอเอ
ค่ะ
มาก
เอ
อืม
คือคือ
ค่ะ
เอ
คือ
ก็หมอก็จะไปเลย
คือเขา
เอ
ค่ะ
จะจะครั้งเดียวแล้วเขาจะ น้องจะน้อง
อืมอันนี้ที่เห็นไป
ค่ะ
เฮ้
เมื่อสักครู่เป็นภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ
เฮ้
อืมเอาภาษาค่ะ
ค่ะคือเขาจะแปลก่อนแล้วแบบว่าเขาก็อ่านภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ เฮ้
อืม
ครับผม
ถ้าถ้าถ้าย้อนถามก็จะไป
อย่าอย่าอย่าลูกอย่า
ที่ใหม่แล้วค่ะ
ว้า
ค่ะคือสมองเขาประมวลเร็ว
อืม
ค่ะประมวลเร็วมาก
มาก เอาภาษาอื่นบ้างเอาอยากฟังจีนบ้างไหนขอหนังสือ
ลองลองพูด
ว้า
ภาษาจีน
เป็นภาษาไทยอะค่ะว่าจะให้พูดคำว่าอย่างว่า
ค่ะ
ฟังสิลูก
ค่ะ
น้องแจนครับน้องแจนสวัสด
คำไหน
ฟังค่ะ
ถ้าเกิดสวัสดีภาษาจีนเรียกว่ายังไงคะ
อ่าค่ะคนเก่งตอบสิคะ
สวัสดีภาษาจีน
นี่ฮาว
อ่
อ่
อืม
า
า
เดี๋ยวให้คุณพ่อคุณแม่ลองลองแนะนำดีกว่าว่าให้น้องแจนพูดภาษาจีนเนี่ย
นี่ฮาว
อ่ะ
ทดสอบให้ดูหน่อยครับจะได้คุ้นเสียงหน่อยเพราะว่าผมอาจจะ
ค่ะ
ค่ะ
ชื่อเป่าโทรทัศน์ภาพยนตร์และ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
ละครเวที
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าสื่อภาษาจีนว่าไงคะ
อืม
เมื่อกี้นะคะภาษาจีนว่าไงคะ พูดเป็นภาษาจีนว่าไงคะ
คำว่าอะไร
เทนกี้ให้เขา
ไม่
ไม่
หนูหนูพูดดีๆสิลูกเป็นภาษา
สื่อสื่อ
อืม
จีนลูก
ภาษาจีนนะคะลูก
จีน บูชิน
อ่า
แปลว่าอะไรคะ
อืม
ละนาดละ
อา
ระนาด
นาด
ระนาด
อืม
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 แล้วอะไรคะภาษาจีนอย่างอย่างขนมภาษาจีนว่าไงคะ
ขนมภาษาจีนจีนเป่าเตี้ยนปิง
ค่ะ เบาเจี้ยนปิ่งแล้วภาษา
อืม
อืม
ญี่ปุ่นว่าอะไรคะ นั่งดีๆค่ะลูก
โม โก โมโรกิ
ค่ะ
แล้วเกาหลีว่าอะไรคะขนม
เซ ดินา
อ๋อ
ค่ะคือจะต้องถามเป็นภาษาไทยน้องอะค่ะ
อืม
ค่ะ
เพราะน้องจะจำคือคือน้องจะจะรู้ว่าคำแปลของภาษาไทยที่ถามจะพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นภาษาจีนเกาหลีอะไรให้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
ภาษาอังกฤษให้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
แล้วแล้วเขาได้แทบทุกคำเลยเหรอครับแบบนี้
ค่ะก็จะแทบทุกคำเลยค่ะ
แฮ่ เจน
อย่างเมื่อกี้คุณแม่ยกตัวอย่างแล้วนะผมขอยกเองบ้างอย่างอันนี้
เฮ่ แฮ่
ค่ะค่ะ
แก้ว
อย่างนี้นั่น
ค่ะ อ่า
เดี๋ยว
หน่อย
น้องแจนครับ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แก้วภาษา
แก้วภาษาจีนอะไรครับ
ภาษาจีนค่ะลูก
แก้วภาษาจีน
ดูดูดูจากทัศนครสิ
ไม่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 ดูลูกไม่ไม่
ไม่ค่ะ น้องอย่าซนสิคะ
ขอแก้วขอแก้ว
ไม่ไม่ดู
ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ แก้ว
การ
อืม
อ่า
อ่าภาษาจีนแล้วครับ
ภาษาจีน โน
อ่าเขาจะเอาตัวอย่าง
ภาษา
อ่าเขา
ของเขา
จีนนะ
เขาอยากดู
อ๋ออยากให้
อ๋อ
อันอื่นอ่ะอ่ะ
โชว์อยากให้โชว์
ภาษาจีนนะโบลีเปย
อ
อ๋อเขาเปิดอันนี้
โบืลี
ม
อ๋อ
เปย
เขาจำได้ว่าแก้วอยู่หน้าไหน
ค่ะ
อ
ค่ะ
แล้วก็เปิดไปอันนี้
ืม
ค่ะ
คือเราไม่ได้เตรียม
ค่ะ
อืม
กันก่อนอย่างแน่นอน
ภาษาญี่ปุ่น
ค่ะ
ค่ะ
อาปาโป
อืมนี่นะครับคุณผู้ชม
อ๋อ
แล้วภาษ ค่ะ
อืม
ค่ะ
อ่านี่นี่อันนี้
คือเขาจะเปิดเปิด
ค่ะ
นี่
ทันทีอะค่ะ
คือเขารู้เลยว่าสิ่งที่เรากำลังพูดอยู่เนี่ยเขาเคยอ่านแล้วมันอยู่หน้าไหนแล้วก็เปิดออกมาทันทีโอ้โหเหมือนเมื่อ
ค่ะ
อืม
ครู่ที่เขาบอกว่าเขาอยากจะเล่านางฟ้าขี้ลืมเขาก็เปิดแล้วก็เจอหน้านางฟ้าขี้ลืมเลย
อื
อ้าว
โอ้โหแล้วก็รู้
ม
หนูสน
ว่าอยู่เล่มไหนนะคะ
สนใจภาษาอังกฤษเรื่องอะไรคะ
ครับผม
อืม
อ่าลองโชว์ค่ะเรื่องไหนคะ
อืมอันนี้เรื่องอะไรครับแจน
เรื่องอะไรคะเอาเล่าสิคะเอาเล่าอ่าคนเก่งเนาะเล่าให้ให้ให้พี่ลูกน้ำกับพี่เอมฟังสิคะอันนี้คือเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
เรื่องเกี่ยวกับกระโปรงกระโปรง
เสื้อเนี่ยนี่ค่ะแล้วภาษาอังกฤษนะคะเนี่ยค่ะ
อืม
บอกคุณแม่สิคะตรงนี้ค่ะลูก
หนูหนูต้องสนใจดูหนังสือทีลูก
ค่ะเอาเอาเรื่องอะไรดีคะ
สนใจดูหนังสือ
หนู
เรื่องยีน
อ่ายีนส์
อ่าเอาเอาค่ะเอาค่ะเสร็จแล้ว
อืม อืม
อ่ะอยากโชว์ให้
อ้าว
อยากโชว์โอ้
คุณผู้ชมดูอ่ะให้คุณผู้ชมดู
อ่า
นี
อ่าโอเค
่
อ๋อค่ะ
อ่ะ
เอานั่งลงนะคะแล้วแล้ว
อืม
ค่ะ
แล้วก็ อ่านสิคะอ่านแล้วแปลด้วยเอาโชว์ก่อนอ่าแล้วหนูจะอ่านแล้ว
อืม
อืม
แปลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ้าวโอเคแล้วค่ะเอาอ่านแล้วแปลค่ะวางลงค่ะ
เออ ครับผม
ค่ะ
เอาหน้านี้นะคะ
อ้าวนี่ อ้าว ไม่เป็นไร
อ่า
อันนี้เราเห็นกันแล้วว่ายก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตัวอย่างนะครับสามสี่
ค่ะ
ตัวอย่างเมื่อสักครู่เป็นสิ่งที่น้องแจนมีศักยภาพนะครับ ทำได้โดยเฉพาะในเรื่องของภาษา ถึงวันนี้นี่มีที่เรียนแล้ว
ค่ะตอนนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านนายกเทศมนตรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะท่านเสกสรรนิยมเพ็งอะค่ะ
ครับ อืม
ท่านรับดูแลน้องตรงนี้อะค่ะ เอ่อก็ก็รับน้องให้เข้าไปโรงเรียนเทศบาลหนึ่งก่อนค่ะ
อืม
เพื่อเพื่อปรับสภาพว่าน้องจะเป็นยังไงแล้วก็ค่อย
ค่ะ
ค่อยประมวลผลกันอีกทีค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะว่า
และ
ว่าจะให้น้องยังไงดีค่ะ
ค่ะแล้วห้องเรียน
ค่ะ
อืม
ที่น้องไปเรียนตอนนี้เนี่ยคือเด็กที่เรียนนี่เป็นยังไงคะ
ก็ตอนนี้ก็คือยังเป็นรวมอยู่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นห้องเด็กพิเศษ
ห้องเด็กพิเศษ
ครับ
อืม
รวมอยู่ค่ะเพราะว่า
ห้องเด็กพิเศษรวม
ค่ะ
เพราะว่าคือทางส่วนมากจะไม่แต่ยังไม่มีเฉพาะอะค่ะ
ค่ะ
ทางจังหวัดเราก็ยังไม่มีเฉพาะนะคะ
อืม
อืมค่ะ
ครับครับคือศักยภาพของน้องเด็กคนนี้เนี่ยมีมาก
ค่ะ ค่ะ
คนที่เป็นห่วงน้องมากที่สุดรักน้องที่สุดก็คือคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ใจของคุณแม่เนี่ยอยากให้น้องแจนได้รับการดูแลแบบไหนบ้างครับหลังจากนี้
ค่ะก็คุณแม่อยากให้ให้แบบว่าท่านที่มีความรู้ทางด้านนี้หรือว่าเอ่อมีความเข้าใจทางด้านเนี้ยค่ะอยากอยากให้ให้อนุเคราะห์น้องอะค่ะว่าจะจะให้น้องดำเนินชีวิตคือ
ค่ะ ค่ะ
เข้าโรงเรียนแบบไหนดีหรือว่ายังไงดีเพราะว่าคุณแม่ไม่มีความรู้ทางด้านนี้อะค่ะ
อืม ค่ะ
ก็
อืม
นะคะ
เลี้ยงแบบตามตามภาษาของเนาะคำ
อืม ค่ะ
ครับ
ว่าแม่อะค่ะ
พอหนังสือหนังหานี่น้องก็คือฝึกอ่าน
ก็
ค่ะฝึกเองค่ะ
เองไม่มีใครสอนอืม
ค่ะเพราะแม่ก็
เก่ง
อืม
ไม่รู้ค่ะภาษาพวกเนี้ยค่ะ
มากเลย ค่ะ ค่ะ
ครับ น้องแจนนี่นอกจากช่วงเวลาที่อ่านหนังสือแบบนี้นี่เขาเขามีเวลาไปเล่นกับเด็กทั่วไปปกติไหมครับ
ก็
ค่ะก็คือถ้าไปเล่นก็เล่นบ้างแต่ไม่นานค่ะ
ค่ะ
คือคือเขาจะเล่น แค่นิดหน่อยแต่จะกลับมาอ่านหนังสือเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะเห็นคุณแม่บอกว่าเขาไปสร้างวิธีการเล่นใหม่ๆให้เพื่อนๆเหรอคะ
อืม
ค่ะ
ยังไงนะคะ
ก็อย่างถ้าไปเข้าห้องบอลอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะไม่เล่นเขาก็จะไปแยกลูกบอลเป็นสีสีเรียงแล้วก็นับจำนวนเรียงไว้เรียงไว้แล้วเพื่อนๆก็จะไปทำตามอะค่ะ
ค่ะ ค่ะคือวิธีการเขาก็จะล้ำ
อืม
ค่ะ
หน้าเหนือเด็กคนอื่นๆก็อย่างที่เห็นคือสมองน้องเนี่ยคือพัฒนาไปไวมากแล้วแต่สิ่งสำคัญก็คือต้องมีการเรียนรู้การดูแลที่เหมาะสมด้วยนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
อืม
อืม
คุณแม่
มา
ต้องฝากผู้ใหญ่ค่ะ
หวังตรงเนี้ยค่ะ ค่ะ
อืม ครับผม หลังจากนี้ก็หวังว่าจะมีการดูแลอย่างที่ดีที่สุดนะครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แน่นอนว่าหัวอกของคุณแม่เนี่ยเป็นห่วง
ค่ะ
น้องแจนนะครับ ว่าหลังจากนี้จะได้รับการดูแลอย่างไรบ้าง
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากนะครับทั้งสามท่านนะครับ เดินทางมาจากเพชรบูรณ์เลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ ครับเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ ใครบอกว่าเด็กไทยเราสู้ประเทศอื่นไม่ได้นี่ผมขอเถียงขาดใจนะครับ แต่ว่าการดูแลของเด็กที่จะมีขึ้นเนี่ยจะทำอย่างไร เราต้องหาทางนะครับ ช่วยเหลือเด็กให้เขาเนี่ยเติบโตเต็มศักยภาพที่เขามี เพื่อให้เขาเนี่ยเป็นผู้ใหญ่นะครับ เป็นคนที่มีศักยภาพมาช่วยเหลือพัฒนาประเทศชาตินะครับ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับ ชมสาระดีๆจากกรมส่งเสริมการเกษตรครับ